สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ท้องฟ้าแห่งความรักค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงหินและพลังงานของกองไพ่ของคุณสักนิดนะคะวิดีโออ่านไพ่จะอยู่ในเป็นอีกวิดีโอนึงนะสำหรับเพื่อนๆใน TikTok อยู่ในโปรไฟล์ใหม่นะคะ ก็ไปกดดูกันได้สำหรับเพื่อนๆใน YouTube เดี๋ยวเราจะรวมเป็นวิดีโอเดียวให้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะ skip ไปตอนอ่านไพ่เลยใน YouTube ก็กด time stamp หรือกดสแตมป์เวลาข้างล่างได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ เราได้ข้อความมาค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเป็นการงาน ว่าเป็นเส้นทางทางโลก หรือสิ่งที่คุณอยากจะสร้างเป็นอาชีพหรือว่าเป็นการเรียกว่าอะไรอะเป็นสิ่งที่คุณรักแล้วอยากจะทำเป็นหลักในชีวิตเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นการเงินครั้งนี้ค่ะมันเหมือนเป็นตัวที่จักรวาลเขาอยากจะมา support ในสิ่งที่คุณสร้างด้วยใจรักนะเพื่อที่จะให้คนอื่นได้มองเห็นว่าการเดินตามความฝันเป็นไปได้ การที่เราจะมีความอุดมสมบูรณ์มีเหลือเผื่อแผ่ และทำงานที่เรารักเนี่ยมันเป็นไปได้ การที่คุณช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าส่งต่อสิ่งดีๆเนี่ยมันสามารถทำให้คุณดูแลตนเองได้ แล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินได้เหมือนกันนะคะ ถ้าอันนี้คือพลังงานของคุณก็กองไพ่นี้การอ่านไพ่นี้ก็เป็นมีข้อความในนั้นสำหรับคุณนะคะ แน่นอนนะหินที่เลือกมาค่ะเป็นฟลูออไรต์สีเขียวนะคะฟลูออไรต์สีเขียวอยากจะลองให้ไปหาข้อมูลกันดูนะคะ เพื่อนๆแต่ละคนจะได้ message หรือได้ข้อความของตนเองนั่นแหละ ก็อยากจะให้เราอยากให้โอกาสนี้กับทุกคนเองมากกว่าในการไปหาสัญญาณ synchronicity นะคะจะกด pause วิดีโอเราไปหาก่อนก็ได้ หรือว่าหาหลังจากเราอ่านกันก็ได้นะคะ เอาตามที่การเชื่อมต่อโดยตรงของคุณเขาแนะนำเลยนะแล้วก็ในขณะที่ฟังข้อความทั้งหมดนะคะ อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราแค่มาเจอเพื่อแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเชื่อมต่อโดยตรงของคุณและจักรวาลแห่งความรักนะคะ และการเชื่อมต่อโดยตรงในข้อความที่ออกมาเท่าแบบที่คุณรู้เองหรือว่าแบบที่เข้ามาเองเนี่ยอยากจะให้ยึดถืออยากจะให้ใช้อันนั้นเป็นคำตอบหลักเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่มาจากภายในนะคะฟลูออไรต์สีเขียวบอกไว้คร่าวๆว่าเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสรรค์นะฟลูออไรต์เป็นหินของการสร้างสรรค์นะคะ creativity การจินตนาการการสร้างอะไรจากที่มันขี้เล่นที่มันเป็นศิลปะ หรือว่ามันใช้พลังงานของการความคิดสร้างสรรค์เยอะอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยมีแบบ นี่ก็มีคำว่า green สีเขียวนะคะ แล้วเขาก็ให้เลือกหิน green fluorite อีก น่าจะเป็นการสร้างสรรค์ที่มันตอบโจทย์หัวใจคุณค่อนข้างมากเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่คุณกำลังอยากจะเปิดร้านหรือว่าทำงานหรือเป็นธุรกิจใหม่สตาร์ทอัพเนี่ยนะคะ เป็นธุรกิจที่เป็นความฝันของคุณ เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ในใจคุณ และมันเติมเต็มหัวใจในตัวตนที่คุณเป็นมากๆอ่ะ ก็คือเอาว่าทำแล้วใจฟูแล้วกันนะ ทำแล้วรู้สึกว่าใจฟู ทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ ใหม่รู้สึกว่าเขาอยากจะ เน้นตอนนี้เลยนะ ในการสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าทำแล้วมีความสุขให้ทำต่อเลย แล้วก็อยากจะให้ไหลเหมือนน้ำนะคะ ไหลไหลไปใหม่รู้สึกเนี่ยเหมือนพลังงานธาตุน้ำค่อนข้างเยอะอ่ะ คือสีเขียวมันเป็นสีของ ศูนย์พลังงานหัวใจด้วยอ่ะนะคะ เขาให้ใหม่จับเหมือน ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันเย็นๆสบายอ่ะ มันสบาย มันเบาสบาย มันสดชื่นนะคะ ถ้าการวางแผนเปิดร้านหรือว่าการเดินหน้าไปในการงานในสิ่งที่คุณทำอะค่ะ ถ้าทำแล้วสดชื่นอะให้ทำต่อนะคะ เพราะว่า พลังงานของสิ่งที่คุณสร้างเข้าไปในร้านในบ้านในองค์กรของคุณน่ะ มันเริ่มต้นจากพลังงานของคุณที่เป็นผู้ถือพลังงานก่อนที่จะใส่เข้าไปในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณดูพลังงานของคุณให้มันสดใสสดชื่นเข้าไว้นะคะ การตัดสินใจอะไรทำอะไรอยากจะให้ลองเช็คว่าหัวใจคุณฟูไหม หัวใจคุณรู้สึกสดใสไหมนะ มันเหมือนมีแสงอุ่นๆ มีแสงระเรื่อระเรื่อออกมาจากพลังงานศูนย์พลังงานคุณหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าอยากจะให้มองหลายมุมนะกับงานเนี้ย มองให้หลายๆมุมเลยแต่ใช้ใจมองทุกมุมนะ มองหลายๆมุมแม้กระทั่งมุมที่รู้สึกว่ามันแบบ เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันไวอ่ะ มันต้องใช้การตัดสินใจไวหรือเฉียบขาดหรือว่าเด็ดขาดกับอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ก็ใช้ใจมองมุมนั้นเหมือนกัน คุณอาจจะเห็นลู่ทางใหม่ๆ เห็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาได้จาก แสงที่กระทบเรียกว่าจากเป็นปัญญาใหม่ๆและกันจากการที่คุณพลิกมุมมองเนี่ยอาจจะเกิดปัญญาใหม่ขึ้นมานะคะ เมื่อทำงานเมื่อความคิดและหัวใจทำงานอย่างสอดคล้องกัน และร่างกายด้วยนะ ก็คือลองเช็คเลยว่ารู้สึกยังไงในฐานอารมณ์ ความคิดมันสอดคล้องกับอารมณ์ที่รู้สึกไหม และเมื่อกำลังจะทำหรืออยากทำร่างกายคุณตอบสนองด้วยสัญชาตญาณใดบ้างนะคะ คุณเกรงคุณเครียดหรือว่าร่างกายคุณรู้สึกโอ้สบายสบายบือเลยรู้สึกสบายจังผ่อนคลายรู้สึกว่ามันสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้เช็ค3สัญญาณนี้เป็นหลักในการที่คุณเวลาคุณทำงานอยู่ในพื้นที่นี้ด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานในร้านในโลกออนไลน์ในโซเชียลมีเดียใน YouTube TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ อยากจะให้ถือหัวใจคุณเป็นเครื่องนำทางนะคะ มีอะไรอีกไหมคะที่อยากจะบอกจากของที่วางมาก่อนที่เราจะเริ่มอ่านไพ่กัน สมดุลนะคะ ดูสมดุลซะหน่อยนะ สมดุลของการทำอะไรให้ที่พักผ่อนผ่อนคลาย แล้วกับสมดุลของการสร้างสิ่งนี้ค่ะ คือ อยากจะให้มีเขาแนะนำมาบอกว่าก็แนะนำว่า มีพื้นที่พักผ่อนนะถ้าเมื่อวาระไหนการสร้างสรรค์คือการพักผ่อนเนี่ยได้ แต่เมื่อสร้างสรรค์ถ้าวันไหนสร้างสรรค์แล้วรู้สึกหนักเหมือนถือหินเกินไปอ่ะถือหินแบบเยอะแล้วหินไม่ดีด้วยหินไม่ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบพลังงานที่ถืออยู่อะไรเงี้ยก็วางวางแล้วก็ยังไม่ต้องเข้าไปหรือว่าเอาตัวเองออกมาเพื่อพักผ่อนเสียก่อนนะคะแล้วไปจับหินก้อนใหม่ไปจับพลังงานกลุ่มใหม่ที่มันตอบโจทย์กับ ดวงจิตคุณในตอนนั้น เพราะบางทีเส้นทางมันประจบกันในรูปแบบที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตรรกะหรือไม่เข้าใจด้วยความคิด ความเข้าใจอ่ะมันเป็นอะไรที่บางทีมันอยู่คำตอบมันอยู่ในจิตใต้สำนึกคุณนะคะนะ การทำงานของตรรกะมันเหมือนแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองของดวงของความประมวลการประมวลผลของมนุษย์อ่ะจริงๆเปอร์เซ็นต์ที่ใหญ่มากของการตัดสินใจอ่ะมาจากจิตใต้สำนึกนะคะเหมือนก้อนน้ำแข็งที่แบบส่วนหนึ่งอยู่บนน้ำส่วนอีกส่วนหนึ่งใหญ่ๆอยู่ใต้น้ำอ่ะ เขาบอกว่าในพื้นที่ที่คุณพักผ่อนอ่ะจิตใต้สำนึกของคุณกับตัวคุณเองอ่ะสามารถสื่อสารกันได้อย่างสอดคล้องอย่างกลมเกลียวกันเลยอยากให้พักมากๆแล้วก็ฟังเสียงตัวเองมากๆในเวลาที่บางทีได้รับแบบเขาเรียก inspired action อะคือในความคิดสร้างสรรค์หินนี้มันการสร้างสรรค์นะคะ creativity จินตนาการมันใช้ แบบไอเดียปิ๊งแวบอะ แล้วไอเดียปิ๊งแวบพวกนี้มาได้เมื่อคุณผ่อนคลายอะ เพราะฉะนั้นบางทีมันจะมีการปิ๊งแวบปิ๊งแวบเข้ามา ถ้ารู้สึกว่าปิ๊งแวบแล้วแบบเฮ้ยน่าสนุกจังอยากจะให้ลองตามไปนะคะ มันอาจจะเป็นสัญญาณทั้งจากจักรวาลจากพลังงานและ เรียกว่าตัวตนที่สูงกว่าของคุณหรือว่า oversoul ของคุณนะคะ หรือ ไม่หรือและ จิตใต้สำนึกของคุณเองนะคะมันไม่ว่าคุณจะเรียกว่าอะไรอะแต่ว่าข้อมูลนั้นน่ะมันแม่นยำข้อมูลนั้นน่ะมันตอบโจทย์คุณในเวทีที่บางที การวางแผนการคาดเดาก็อาจจะตอบไม่ได้แบบนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เปิดใจชาร์จพลังงานศูนย์หัวใจให้มากๆ แล้วก็ เข้าไป หาพื้นที่ที่พักผ่อนที่ไม่ว่าคุณจะนั่งสมาธิหรือว่าแค่นั่งเล่นอยู่กับธรรมชาติ หรือว่าระบายสีหรือว่า ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้อะค่ะนะที่เป็นการพักผ่อนที่เพลิดเพลินน่ะบางทีมันจะมีไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาระหว่างที่คุณกำลังทำสิ่งเหล่านั้นอยู่นะคะ แล้วก็เมื่อได้ไอเดียปิ๊งแวบแล้วแล้วรู้สึกว่าสนุก รู้สึกว่าเหมาะมือก็ กลับเข้าไปต่อยอดกลับเข้าไปเสริมหรือว่าวาง ดำเนินการต่อได้เลยกับสิ่งที่คุณสร้างอยู่ Shuffle เลยละกัน แล้วก็อยากจะพูดไว้เหมือนเดิมนะว่า ขอให้เพื่อนๆเชื่อ intuition เชื่อความรู้สึกสัมผัสจากภายในและการเชื่อมต่อโดยตรงของคุณและจักรวาลแห่งความรักเป็นหลักนะคะ เพราะว่านั้นแม่นยำที่สุดแล้วนะ อย่างแรกเลยใหม่รู้สึกว่าเขาอยู่ดีก็ให้ใหม่ใช้โคมไฟอันเนี้ย ซึ่ง ก่อนที่จะเปิดไพ่เลยละกัน เรารู้สึกว่ามีเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะ เริ่ม เรียกว่าโอกาสทางการงานใหม่ๆ โอกาสทางการเปิดรับ ความอุดมสมบูรณ์ใหม่ๆนะคะ อันนี้เขียนว่า Green Grocer อะแบบว่าเหมือนร้านแบบเหมือนร้านกรีนอะร้านที่ ถ้าจะเปิดร้าน ถ้าจะเปิดธุรกิจ อยากให้ทำในรูปแบบที่สุจริตแล้วก็แฟร์การตั้งราคาหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ทำในรูปแบบที่เหมือนเป็นร้านกรีนร้านหนึ่งก็คือร้านที่ สุดแบบค่อนข้างใส่ใจในการที่จะ ทำให้สินค้าหรือว่าราคาของการทำงานของคุณมันสมดุลน่ะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีคนบางคนอาจจะเหมือนแบบไม่ค่อยอยากตั้งราคา หรือว่าไม่ค่อยอยากจะคิดเงินในการทำงานบางอย่างอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเขาอยากจะบอกว่าแบบ การอาชีพที่เป็นเรื่องการค้าขายหรือแลกเปลี่ยนทางการเงินนะคะ ก็เป็นอาชีพสุจริตในอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะทำงานพลังงานทำงาน healer เราไม่อยากเก็บเงินหรืออะไรแบบนี้เรารู้สึกแบบนั้นนะ เขาบอกว่าอยากให้มองเห็นว่าเอามีไพ่ เพิ่มมาอีกใบได้รับแล้วกันนะคะ อยากให้มองเห็นเหมือนว่าคุณก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานที่ สมดุลแล้วก็บางทีการเปิด ร้านหรือเปิดโอกาสธุรกิจใหม่เนี้ย อาจจะมีส่วนทำให้การแลกเปลี่ยนของพลังงานของคุณมันสมดุลขึ้นก็ได้นะ จากที่บางทีคุณอาจจะคุ้นเคยกับการทำอะไรให้โดย ให้ฟรีๆหรือให้เป็นเรียกว่า เป็นทานน่ะนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็คือเขาไม่ได้ขอให้คุณหยุดทำทานนะเขาแค่บอกว่าเปิดช่องเปิดร้านนี้ไว้ด้วยอีกร้านเป็นช่องทางการรับแลกเปลี่ยนให้มันสมดุลนะคะ เพราะว่า ในสิ่งที่คุณทำมันจะได้ คือให้ทำให้สองอย่างไปพร้อมๆกันไม่ได้ให้เลือกทางใดทางหนึ่งเอางี้ดีกว่านะ ถ้าคิดจะทำธุรกิจแล้ว กำลังจะเปิดร้านใหม่รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ขอแค่มี มันให้เป็นร้านที่กรีนมันเป็นสีของ พลังงานหัวใจด้วยนะ Heart Center Energy นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้ศูนย์หัวใจคุณเป็นหลักเวลาที่คุณเปิดร้านหรือเวลาที่คุณเริ่มธุรกิจใหม่เนี้ยว่ามันเป็นอะไรที่คุณส่งต่อแล้วมีประโยชน์ต่อโลกต่อผู้คนอื่น แล้วก็ในการแลกเปลี่ยนที่สมดุลแฟร์สำหรับทุกฝ่ายรวมทั้งตัวคุณเองด้วย หรือเปล่านะคะ อยากให้ใช้เป็นพื้นที่ที่แบบใช้หัวใจเป็นหลักเลยในการตัดสินใจการทำธุรกิจหรือว่า เดินหน้าต่อไปในการตัดสินใจการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ หน้าที่การงานอะนะที่ผ่านมาอาจจะมีความเครียดนะคะเกี่ยวกับเรื่อง เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องงานอะนะแบบขยำกระดาษเลยแล้วแบบมีล็อกมีกุญแจเหมือนรู้สึกอะไรก็ติดขัดอาจจะส่งของไม่ทันหรือว่า แบบรู้สึกว่าล่าช้าเกินกำหนดเอางี้ดีกว่านะ พลังงานธรรมชาติอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปในห้วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์อะค่ะมันแบบถึงบางทีอะรถขนของอันนี้เขาออกไปไม่ตรงเวลาคุณยังไงคุณน่าจะมีแบบยังไงก็มีโอกาสให้คุณได้ส่งออกหรือว่าส่งสินค้าหรือว่าส่งผลลัพธ์ที่คุณมีอะค่ะอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะอยากให้มองเป็นอย่างนั้นนะคะว่าโอกาสมีแล้วการที่บางทีเรา ไปตามจังหวะเราเองอะมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณพลาดรถขนของคันสำคัญหรือว่าพลาดโอกาสครั้งสำคัญอาจจะเป็นเพราะว่าคุณ กำลังเรียนรู้ที่จะหาจังหวะของตัวเองก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นมีเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะที่รู้สึกว่าผูกมัดบ้างใน เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้งานนี้ล่าช้านะคะหรือว่างานนี้อาจจะเป็นแบบคุณรู้สึกว่ามันได้ไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้น ตอนนี้ค่ะเขาอยากให้คุณลองมองหลักๆเลยก็คือการดูสมดุลเนาะของจังหวะนี่แหละเพื่อเวลาที่อะไรมันไม่เป็นไปตามแผนไม่เป็นไปตามจังหวะคุณจะได้ยกความเครียดยกแรงกดดันของตัวเองออกแล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเพราะคุณสร้างกับจักรวาลด้วยนะคะ จังหวะหรือเวลากลไกตารางของทางโลกอาจจะไม่ได้เป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณก็ได้นะ คนนี้กำลังทำสวนอยู่นะคะคือไนท์แบบอัศวินเป็นตัวแทนของจังหวะของการ grounding อัศวินเหรียญนะจังหวะของการดึงพลังงานลงมาให้เป็นรูปธรรมหรือเป็นประสบการณ์บนโลกอยู่แล้วนะคะตอนนี้เขาเหมือนทำอะไรอะทำสวนแต่มานั่งดูเอกสารอะเขาบอกทำสวนทำงานทำให้มีความสุขเหอะคุณจะปลูกต้นไม้คุณจะขายของคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะเป็นแม่ค้าไลฟ์ขายของคือถ้าคุณไลฟ์แล้วคุณมีความสุขคุณขายของคุณมีความสุขอะขอให้พลังงานมันดีอยู่อย่างนั้นแค่นั้นแหละทุกอย่างมันจะยกขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะแต่ถ้าคุณทำแบบเนี่ยดูดิแบบ ขายของแล้วยังต้องมาแบบเหมือนปลูกต้นไม้มือก็เปื้อนดินแล้วยังต้องมานั่งดูเอกสารดูตารางอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วเพื่อนๆในพลังงานของคุณอ่ะเขาโฟกัสอยู่กับการแบบทำเหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์หรือว่าการเตรียมการที่ มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขจริงๆอ่ะคุณเองอาจจะลืมแล้วก็เลยมานั่งเช็คเอกสารทั้งๆที่เพื่อนในพลังงานของคุณทำอย่างอื่นอยู่นะคะก็คือลองหาจังหวะที่เหมาะสมเนาะในการ ในการเคลื่อนพลังงานนี้ไปข้างหน้า ถ้ายังมีความสุขอยู่ทำถ้าเกิดว่ามองกระดาษนี้แล้วมีความสุขมองได้นะคะแต่ถ้าเกิดมองแล้วดูตัวเลขดูยอดดูอะไรแล้วมันเครียดจนเกินไปอยากจะให้คุณลองโฟกัสกลับไปในการเนี่ยวาดป้ายปักป้ายหรือว่าปลูกมะเขือเทศก็คือทำงานในส่วนที่มันก็เข้าไปสู่ผลลัพธ์เหมือนกันแล้วมันก็คุณทำแล้วคุณเพลิดเพลินอะนะเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปหมายรู้สึกว่าเรื่องเอกสารเรื่องการจัดการเรื่องตารางเรื่องรายละเอียดยิบย่อยอะค่ะ จักรวาลอยากจะบอกว่าคุณหยิบมามองได้แต่ว่าการร้อยเรียงการจัดเรียงเนี่ยหรือว่าอะไรจะเป็นตัวแปรเข้ามาและออกไปน่าจะเป็นเรื่องของการที่ เพื่อนๆในห้วงพลังงานคุณเขาดูแลตัวแปรเหล่านี้อยู่นะคะอะไรที่จะต้องใส่หรือว่าอะไรที่จะเป็นสาระสำคัญเนี่ยเขาจะใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ในไฟล์นี้ไว้ให้คุณอะไรที่ไม่ได้มีประโยชน์กับสิ่งที่คุณอยากจะสร้างหรือว่าร้านค้าที่คุณอยากจะเปิดหรือโอกาสใหม่ที่คุณกำลังสร้างเขาจะหยิบกระดาษนั้นอยู่ดีๆก็หายไปนะอย่างเช่นบางทีกำลังเครียดแล้วหาไม่เจอหาไม่เจอมันหายไปนั่นแหละเขาเอาไปนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้ตรงมันไม่ได้มีสาระสำคัญหรือว่ามันไม่ได้ เป็นตัวแปรสำคัญในห้วงเวลานั้นแล้วเขาอาจจะอยากให้คุณมองหรือจับกระดาษใบใหม่หรือว่าข้อมูล ในด้านอื่นของธุรกิจในมุมมองอื่นของการเติบโตของงานที่คุณทำเสียมากกว่านะคะ จากนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทั้งหมดเนี้ยหมายรู้สึกว่าเกิดขึ้นจากการที่คุณกำลังเรียนรู้ที่จะทำงานอย่างสนุกสนานสอดคล้องกันกลมเกลียวกันกับทีมกับผู้อื่นนะคะ คุณอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ดูแล ระบบดูแลการเดินไปข้างหน้าค่อนข้างมากเลย มีความสามารถในการดูแลรายละเอียดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการดูแลรายละเอียดบางอย่างมันใช้ มุมมองของคนมากกว่า1คนนะคะคุณสามารถเอาข้อมูลที่คุณมีไปคุยกับเพื่อนๆในทีมหรือผู้ร่วมงานคุณได้เขาที่เป็นผู้ดูแลในแต่ละส่วนของงานนะคะอาจน่าจะมี ข้อมูลสำคัญที่ทำให้คุณตัดสินใจเรื่องพวกนี้ได้นะคะมันเป็นการตัดสินใจที่ใช้เขาเรียก collective conscious หรือว่าการเชื่อมต่อที่ของจักรวาลของตัวคุณเองและการเชื่อมต่อของจักรวาลของบุคคลที่ทำงานกับคุณไปพร้อมๆกันอย่างนี้จักรวาลจะได้ส่งข้อมูลผ่านมากกว่าช่องคุณคนเดียวเขาจะแบบมีวิธีที่แบบสามารถส่งข้อมูลผ่านคนได้ตั้ง 3-4 คนหรือ 5 คนอย่างเงี้ยหมายรู้สึกว่าของคุณอาจจะอยู่ที่ประมาณเลขนั้นนะคะ 3-5 นะคะที่เรียกมาคุยแล้วจะมีผลดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่คุณคุยแล้วคุณรู้ว่าคุณสามารถแบ่งปัน เนี่ยภาระได้ดูดิกราฟตกอะไรเงี้ยกราฟเส้นนี้สูงกว่าเส้นนี้แบบคุณไม่สบายใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะยอดคราวนี้เทียบกับยอดคราวที่แล้วคุณไม่สบายใจเลย คุณเป็นตัวตนที่แบบสามารถเปิดความในใจออกมากับพวกเขาได้จริงๆและนั่งคุยกันในพื้นที่ที่ทุกคนมีเป้าหมายมีมุมมองที่จะยกระดับตนเองดวงจิตเส้นทางที่เดินและสิ่งที่คุณทำในแง่ของ การงานหรือการเส้นทางของคุณทางโลกเนี่ยนะคะไปด้วยกันเพราะว่าคุณมีเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันนะคะ เมื่อกี้นี้ใหม่จะจบวิดีโอเท่านั้น แล้วเขาสะกิดว่ายังไม่จบนะคะ <laughs> ก็เลยเรามาอ่านต่อกับไพ่ Oracle กันสักหน่อยนะคะ เป็นไพ่ Oracle Magical Dimensions นะ ก็ ขอขอบคุณสามีเรามาก ๆ เลยที่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมเชื่อ intuition ตัวเอง เชื่อว่าความรู้สึกสัมผัสของตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ ในการทำงานอันนี้ การเชื่อมต่อโดยตรงของคุณและจักรวาลสำคัญและแม่นยำที่สุดแล้วนะคะ อันนี้ติดมืออ่ะ กี่ใบคะซอส ขอสองก่อนแล้วกันนะคะ เรารู้สึกว่าตอนนี้อยากจะออกมาเท่านี้ Higher perspective ค่ะ มุมมองที่สูงขึ้น เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องการงานหรือเรื่ององค์กรน่ะใหม่รู้สึกว่าหรือเส้นทางทางโลกของคุณนี่แหละนะ ถ้าคุณทำงานทางพลังงานน่ะ เขาอยากจะบอกว่าแบบ ลองมองสิ่งที่คุณทำจากมุมที่กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ลองรีวิวก็คือทบทวนนะ perspective คือมุมมอง overlook คือมีอะไรที่อาจจะมองข้ามไปหรือเปล่านะคะใหม่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณสร้างอ่ะ มันมีประโยชน์มันเหมือนเป็น green grocer มันเป็นร้านหรือเป็นองค์กรหรือว่าเป็นการค้าขายหรือการแลกเปลี่ยนที่มีประโยชน์กับพลังงานโลกค่อนข้างมากนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจในความฝัน หรือว่าเป็นอาชีพในฝัน หรือเป็นสิ่งที่อยากจะทำเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น ถ้าคุณขายของเนี่ยคุณก็อาจจะแบบเราชอบเสื้อผ้าเราอยากให้คนอื่นได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆเพราะว่าเรารู้ว่าเราเลือกเสื้อผ้าเก่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราทำอาหารเราอยากให้คนอื่นได้กินอะไรอร่อยๆแล้วสดชื่นแล้วมีกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะหรือว่าถ้าเป็นการทำงานแง่พลังงานก็คือการทำเพื่อที่จะ เหมือนตอบแทนพลังงานธรรมชาติที่ช่วยเหลือคุณด้วย แล้วก็ส่งข้อมูลหรือว่าส่งพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นไม่ว่าจะผ่านรูปแบบใดก็ตามหมายรู้สึกว่าการดูเอกสารของคุณที่ผ่านมาค่ะ มันเข้าไปคือมันถึงจุดที่อะไรมันเริ่มมีรูปร่างนะ ก็เลยรายละเอียดเนี่ยเลยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณทั้งนี้ทั้งนั้น เขาอยากให้คุณลองดึงพลังงานกลับไปดูเจตนาสำคัญนะคะ เจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่เป็นใหญ่แบบที่ใหญ่สุดเลยว่าคุณสร้างสิ่งนี้เพื่ออะไร คุณตั้งใจสร้างหรือว่า grounding ดึงพลังงานนี้ปลูกตอนที่ปลูกเม็ดอะตอนที่หว่านเม็ดอะหว่านไว้ด้วย energy แบบไหนทำทำไมอยากทำไมถึงอยากทำสิ่งนี้แล้วทำเพื่ออะไรนะคะ อยากให้ลองกลับไปดู เพราะว่ามันมีบางอย่างที่คุณมันจะเข้ามาช่วยคุณจัดแจงร้อยเรียงเรื่องราว จัดรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างลงตัวมากขึ้นเมื่อคุณกลับไป ทบทวนเจตนารมณ์ใหญ่ของดวงจิตคุณและ Oversoul ของคุณนะคะ ก็คือดวงจิตทั้งก้อนของคุณ ก่อนที่คุณจะแบ่งพลังงานเข้ามาเรียนเป็นมนุษย์ในกายหยาบเวอร์ชันนี้ที่นี่ตอนนี้นะคะ มันมีเรื่องของ Soul calling หรือว่า mission ใหญ่เลยว่าจริงๆแล้วคุณสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาตั้งแต่แรกอะทำทำไมนะคะ reflective truth ค่ะ การ เรียกว่าอะไรอะ สะท้อนถึงความเป็นจริงนะคะ สะท้อนถึงความจริง identity ก็คือตัวตนเรานะคะ self love การรักตนเอง acceptance การรับ การเปิดรับหรือการยอมรับนะคะ ใหม่รู้สึกว่าการสิ่งที่คุณจะสร้างหรือว่าหนทางที่คุณจะเดินที่มันเหมือนเป็นการเปิดเส้นทางทางการงานทางโลกใหม่ ที่สร้างด้วยความรักด้วยเจตนารมณ์ของหัวใจ ที่จะช่วยให้ ยกพลังงานของโลกนี้ขึ้นไปอะนะคะ สิ่งนี้มันควบคู่ไปกับการแปรเปลี่ยนในตัวตนของคุณเหมือนคุณกำลังออกจากดักแด้แล้วมาเป็นผีเสื้อนะคะ คุณอาจจะเริ่มเห็นการสะท้อนของความเป็นจริง ความเป็นจริงในครั้งนี้ใหม่รู้สึกว่าเป็นตัวตนเวอร์ชั่นใหม่ของคุณที่เริ่มเห็นลางๆแล้ว เหมือนพอสะท้อนเนี่ยภาพในพลังงานในพลังงานที่คุณเคยส่งออกไป ในพลังงานที่คุณเป็น มันเริ่มสะท้อนออกมาให้เห็นในความเป็นจริงของคุณ ในรูปแบบของ สิ่งที่จับต้องได้ประสบการณ์ที่จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะอาจจะยังเป็นภาพลางๆอยู่ เพราะว่ามันยังอยู่ในกระบวนการของการรวบรวมพลังงานให้มันเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน เป็นรูปธรรมอย่างครบถ้วนครบองค์จริงๆนะคะ และสิ่งนี้มันจะค่อยๆชัดเจนขึ้นเมื่อคุณทบทวนอีกเช่นกันว่านอกจาก เจตนารมณ์ใหญ่ๆที่อยากจะส่งสิ่งดีๆและ พลังงานดีๆให้ผู้อื่นแล้วอะ ตัวตนคุณต้องการอะไรนะคะ identity หรือว่าสิ่งที่คุณเป็นในวันนี้คืออะไรนะคะ คุณรักตนเองการสร้างนี้มันตอบโจทย์การรักตัวคุณเองด้วยรูปแบบไหนนะคะ แล้วการสร้างนี้เป็นการยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณในแบบใดบ้างมันหนุนนำสามมุมนี้ไหม ก็คือเขาอยากให้ดูทั้งสมดุลในการสร้างเพื่อโลกและสมดุลในการสร้างเพื่อตัวคุณเอง ในการเดินไปกับเส้นทางการงานหรือเส้นทางการเริ่มต้นใหม่นี้นะคะ ใหม่รู้สึกว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะกำลังดูแลเรื่องการว่าอยากจะแสดงตัวตนในการทำงานออกมาแบบไหนบ้างนะคะ และ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกเรื่องนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหน คุณอยากทำเพราะอะไรแบบมันตอบโจทย์คุณอย่างไร แล้วถ้ามันตอบโจทย์คุณในทั้งมุมของการทำเพื่อโลก แล้วก็3มุมนี้ก็คือ มันเป็นตัวตนคุณที่แท้จริง มันเป็นการแสดงออกที่คุณทำเพื่อรักตนเอง และทำเพื่อยอมรับตนเองอย่างเต็มที่ก็ให้ทำเลยนะคะ ใต้เด็กเป็น Harmonic Resolution ค่ะ การคลี่คลายอย่าง ผสมกลมเกลียวเป็นการคลี่คลายที่กลมกลืนนะคะ harmonic เนี่ยมักจะเป็นคำที่ใช้กันในภาษาดนตรีนะว่าเหมือนเวลาคุณเล่นตัวโน้ต2ตัวพร้อมกันอ่ะมันจะมีตัวโน้ตตัวที่3ที่ปรากฏขึ้นมานะคะคุณดีดเส้นกีตาร์หรือคุณเล่นเสียงโน้ตเนี่ย เสียง2เสียงเมื่อคลื่นความถี่มันตรงกันแล้วอ่ะมันจะมีเสียงที่3โผล่ขึ้นมาได้นะคะ คลื่นพลังงานคุณอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยแหละก็คือคลื่นความถี่หนึ่งก็คือทำเพื่อโลกอีกคลื่นอีกเหมือนตัวโน้ตหนึ่งคือทำเพื่อโลกทำเพื่อสังคมอีกตัวโน้ตหนึ่งคือทำเพื่อตัวคุณเองนะคะแล้วเมื่อ คุณสามารถยืนในคลื่นความถี่2อันนี้ได้พร้อมกันมันจะมีคลื่นความถี่หรือทางที่เปิดขึ้นที่ปรากฏขึ้นเหมือนโน้ตที่3ที่ไม่ได้มันไม่ได้เล่นจากคุณไม่ได้เป็นคนเริ่มอะแต่ว่ามันด้วยการประจบของพลังงานด้วยการประจบของ frequency และคลื่นความถี่ของคุณน่ะมันเปิดโอกาสอะไรบางอย่างขึ้นนะคะnegativity anger transmute นะคะเขาบอกว่าอยากจะให้ดูอาจจะให้มองซะหน่อยเรื่องการคิดในแง่ลบหรือว่ากลัวผลลัพธ์ที่ไม่ดีนะคะอาจจะมีโปรแกรมเก่าที่วิ่งอยู่ในแง่ของการกลัวสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นหรือว่ากลัวเขาเรียก worst possible outcome อ่ะก็คือเหมือนเวลาเราเดินเข้าไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะสิ่งที่กลัวว่ากลัวที่จะไปคิดถึงสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยลองปรับเสียใหม่แล้วถ้าเกิดมันไปได้แล้วมันไปได้ดีมากอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดก็ได้สิ่งที่แย่ที่สุดแล้วถ้าสิ่งที่มันเดินไปแล้วมันเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอ่ะแต่คุณกลัวคุณเลยยังไม่กล้าเดินแต่ถ้าเดินแล้วเมื่อไหร่อ่ะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่สามารถจะเกิดขึ้นได้อ่ะรอคุณอยู่ตรงนั้นนะคะความโกรธนะคะถ้าเกิดว่ามีอารมณ์อะไรที่เป็นทางด้านความโกรธไม่ว่าคุณจะ โกรธตนเองหรือผู้อื่นในการที่ทุกอย่างมันอาจจะมีเนี่ยมันอาจจะมีการงานที่ไม่เป็นไปตามแผนไม่แบบเรื่องที่เป็นเรียกว่าเป็นปัญหายิบย่อยในรายละเอียดงานแล้วกันนะคะอยากจะให้วางตรงนั้นแล้วก็ยกให้บุคคลเหล่านั้นเสียนะทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะคะเราทำดีที่สุดแล้วในทุกห้วงเวลาและอยากจะให้แปรเปลี่ยนพลังงานนี้อะค่ะเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุกับพลังงานนะก็คือเข้าไปยอมรับเขารักตัวเองแล้วก็ส่งความรักให้ตนเองและผู้อื่นที่เกี่ยวข้อง ในผลลัพธ์ที่มันเกิดนะคะเมื่อทำตรงนั้นได้พลังงานที่ไปอยู่กับความเครียดหรือว่าอยู่กับความคิดลบมันจะถูกนำมาใช้เป็นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์นะคะเมื่อคุณอยากจะเปิดทางใหม่ๆคุณพลังงานเหล่านี้แหละคือสิ่งที่ มันจำเป็นในการเดินต่อแค่ว่ามาตอนนี้มันไปอยู่ผิดที่เท่านั้นเองนะมันไปอยู่ในที่ก็คืออยู่ในที่ที่ไม่ได้ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่นะคะอยากจะลองให้เคลียร์พลังงานนี้ย้ายฐานพลังงานนี้ไปอยู่ในที่ที่เป็นความรักมากกว่านี้ซะหน่อยแล้วดูว่าโน้ตที่3หรือทางที่3นั้นจะเปิดให้คุณยังไงนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่เข้ามาเจอกันในที่นี้นะขอให้ทุกคนมีเส้นทางที่สวยงามเต็มไปด้วยความรักความสุขความสนุกสนานนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในช่องท้องฟ้าแห่งความรักเมื่อพลังงานเขาเรียกให้เรามาเจอกันที่นี่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ